เอ
มันมาแบบว่าสื่อสารกันบ่รู้เรื่องว่าซั่นเอ้า
อืมเพิ่นเว้าเวียดบ่ติ
เพิ่นบ่ให้เข้านะ
เออเฮาก็จอดนี่แหละเออเฮาก็ถามเบิ่งเนาะบ่ยาวอันนี้
ก็บ่เข้า อ่า มีแต่ว่าป้องตอบเนาะเอ้ยสบายดี
สำบายดีอ้ายสำบายดี
อันถ้าถามนี่อันว่า
ในชั่วมาบายตั้งไหนมาบายอ่ะ
น้องเขา
Một bài à?
เออ
Cái mai một bài.
ไม่ไปตัว ติ
อยู่ไหนบ่
Đi bài rồi.
แม่น
มาอยู่ไหนบ่
Rồi.
บอกมาหาเขาเนี่ย
หน่อยหนึงขอเวลาแน่ว่านี่นี่
ขอเวลาหน่อยนึงบอกมาหาเขาเนี่ย
ได้อยู่บ่มาไว้ล่ะ
มาไว้ล่ะมาไว้มาไว้
อ่าเดี๋ยวมันสิค่ำแน่นี่นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
แหน่จำลำแล้วเลย
แม่น มาล่ะมามาพี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออเจ้ากลับเมื่อบ้าน เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าแนวใด
เงินออกและเดือนนั้น
ฮะ
สิออกและเดือน
เอ้า
เดือนเอ้าแนวใดจังหวะนั้นน่ะ
เงินบ่ได้สูง
เงินเดือนเพิ่นให้เดือนเท่าใดล่ะ
มือแปดสิบ
มือแปดสิบพันแล้วประตูน
มื้อแปดสิบพันหนึ่งข้าวน้ำกินอยู่น้ำเพิ่นบ่
บ่กินข้าวเอง
กินข้าวเอง
น้ำก็ซื้อเอง
น้ำซื้อเองข้าวซื้อเอง ให้มื้อหนึ่งแปดสิบพัน
ตัวนี้มั้ง
ไสแม่นบ่
งานจีน
อันนี้ก็คนมันคือกันบ่แม่นได้กำลังสร้างอยู่เนาะ
นั่นเนี่ย
ต่อไปบ้านยังอันน่ะเอาพี่น้องเนาะทั้งประตูนเปิดคลิปมากันอ่าอยู่ทั้งรถพี่น้องเอ้ยกับผู้ดีว่าเนาะกำลังสิไปหาทางน้องวายเพิ่นหลานของน้องแซ่นั่นแหละ
พ่อก็บ่อยู่แม่ก็บ่อยู่เนาะ
พอดีว่าแวะเข้าไปเมื่อกี้นี่เข้าเฮือนเพิ่นอ่าทั้งแม่กับบ่อยู่พ่อกับบ่อยู่ทิ่มลูกน้อยไว้ให้
อย่างนั้นเดี๋ยว
ทั้งบักหล่าน้อย
เอาเลย
เอาว่าซั่นเนาะให้ห้องท้องแตกอยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้เอาอุ้ยว่าซั่นก็ว่าก็บ่พอดีทั้งอ่ากับกล้องกันเว้ามันคือจังใดอยู่เห็นแต่ทางเนาะ
ง่วงนอนก่อน
<laughs> ทั้งทั้งบ่าวยาวอันเพิ่นมีแนวมาให้ทั้งอีหละเพิ่นพี่น้องแต่พอดีว่า
โอ้
อาสิมอบให้แต่ว่ามันบ่มีผู้อยู่
ผู้รับ
บ่มีผู้รับแหละมันมันก็บ่คักบ่แน่ปานใดพอดีทั้งอ่าบ่าวยาวถามเบิ่งเนาะคนอยู่ในบ้านนั่นแหละก็ว่าน้องเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่บ่ได้ไกลปานใดว่าซั่นก็เลยสิมามาตามเบิ่งพี่น้องเนาะถ้าว่าน้องเพิ่นสะดวก
นอนเลยล่ะ
อ่าสำบายไปรับได้ก็อยากโคโตน้องเพิ่นไปรับเครื่องรับของนะให้คำอวยพรอวยชัยทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
เลยนะ แม่นแม่นแม่น
อ่าเอาก่อนอื่นพี่น้องกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพบเจอกันกับบ่ตูนเนาะกำลังมาตามน้องวายพี่น้อง อ่าแล้วก็สิมาเบิ่งหม่องสถานที่ทำการทำงานน้องเพิ่นเลยอ่าเพิ่นอยู่แบบใด เนาะ จะว่าเลยเริ่มจักนี่หม่องเฮาผ่านมาสองโรงงานคือนี่เนาะ
ว่า
เออเอาพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อคือมันคือ
โดยสบายดี
มืดๆแท้กล่องก่อนเนาะเอาแม่น
มืดเนาะ
อะไรดี
สบายดีพี่น้อง พอดี นี่แหละมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องอุ้ยตาย เป็นตาญาติแท้ๆพี่น้องรถเวียดนี่ก็ได้ป๊าดโธ่
เนาะ โอ้เพิ่นใหญ่นะเพิ่นแล่นเอาได้
แม่เหยียบไปเลย
เพิ่นบ่ได้สนในเวียดนะ
อันตรายอยู่ดีนี่เนาะระวังด้วยฉันเด้อ จะแม่นช่องโรงงานเขาผ่านมาเมื่อกี้นี่จังเนาะ
แม่นเด้
ยันแม่นข่อยเพราะว่าทั้งเพิ่นเว้าว่าบ่ไกลนะพี่น้อง
ซ้ายมือดิ
เพิ่นบอกว่าได้ๆบ่ยาวตามทั้งบ่ยาวก่อน
หัวมือบัดนี้ เพิ่นบอกมาแต่พุ่นน่ะซ้ายมือเพิ่นบ่
ใช่มือบ่อ๋อ
เอา
ถ้าว่าเฮาออกมาแต่พุ่นนั่นมันอยู่ใช่มือ
แม่
โรงงานสีหยังก่อ
สีเขียวเพิ่นบ่
สีเขียว โอ้ยข่อยยันแม่นแล้วเมื่อกี้นี่ เฮาขี่ผ่านมานะ
สีแม่นตัว สีแม่นตัวไหนเนาะ
แม่น
ข่อยยันตัวเลขบ่
ลองเบิ่งช่องโรงงานนี่แหละ เพิ่นสิพอฮู้อยู่บ่เนาะ
จังหวะอาจจะฮู้เพิ่นเบิ่งเนาะ
แม่นแม่นแม่น ไป
มันบ่เห็นแล้วก็ยา
ไปฮอด
มื้ออื่นพุ่นแหละ
ไปฮอดนะฮู้เพิ่นเบิ่ง
หมูข่อยแน่เนาะ เอาแล้วหมูข่อย ซื้อหมูว่าหมูสดมาแล้วบ่ดู
ตั้ง เอาแม่นเลยสอันตรายอยู่นี่นี่
บริษัท เอ็น ที
นี่บ่นี่บ่
เกี่ยวกับ
นี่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 
เราเกี่ยวกับหยัง
คำพูดโรงงานสีเขียวก็เห็นแวบๆปุ๊ เห็นบ่ปุ๊ ปู
นี่อันนี้บ่แม่นบ่
น
ตัวนี้บ่น่าแม่นหรอกเนาะ
อันพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ็น
อันเราเฮ็ดน่ะมันเกี่ยวกับหยังงานน่ะ
บ่บ่ยาว
ฮะ
นั่นน้องเพิ่น
เกี่ยวกับเกี่ยวกับกระสอบ
เกี่ยวกับกระสอบ
เอาเว้านะ
บ่เอ่อนี่อันนี้นี่จุดหนึ่งนี่ กับไอ้กระสอบใส่ข้าวเฮานี่บ่
ตามเราเว้านะข่อยก็ บ่เข้าใจเราเว้าคือกันนะ
บ่
แม่นในคลิปแต่พี่น้องพี่น้องคือสิ ได้ยินนำกันอะไรมาเนาะ
โดย นี่ทางหน้าเด้อบ่บุญเด้อทางหน้านะ
รูปเรากะ
อ่าเบิ่งดูรูปเอาเอารูปเตรียมไว้ให้เพิ่นเบิ่งมึงดู
มีรูปบัด
ตายคักบาด นี่นี่ข่อยแนมเมื่อกี้นี่ก็เห็นสีเขียว นี่ซีเมนต์ตัวนี้ นี่
นี่แหละ
<coughs> นี่แหละคำซีเมนต์
ยาง
เนาะ
ยางบ่นี่นะ
เป็นตีนยางรถแล้ววะอันนี้
แม่นบ่
นี่แหละมาเบิ่งดู
ไปลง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 ถามมึงดูบ่เนี่ย ปึ๊บลงไปถามมันก่อนพี่น้อง โอ้ย ถ้าว่าเพิ่นบ่ว่างหรือว่าบ่สะดวกมากะ บ่เป็นหยังพี่น้องไงเนาะเพราะว่ามันได้ขึ้นมาแล้วก็สิ อ่า
บ่อยากเสียเที่ยว
โดยบ่อยากให้เสียเที่ยวหั่นน่ะ ใช้อันอยู่หมู่มีคนอยู่ป้อมยามบ่ มีไผอยู่บ่น้อเจ้า มีคนอยู่บ่ ใช้สมอยอยู่บ่ยาว เจ้าจะเจ้าจะพาเขาดึกได้ย่านเด้อข่อย ถึกลูกลงแล้วนี่โหโยงายท้องทวนเด้น่ะ ใช้สมอยสิมิงอยู่มุ้ยคนนี่ ทั้งน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ได้พี่น้องว่าเพิ่นว่าสิติดต่อหาก็ได้มันโดดยากยาก ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็บ่อยู่หั่นน่ะไป ปลูกมันปลูกหยังเบิด เฮ้อ หั่นบ่ยาว น้องเพิ่นว่าบ่แม่นว่าซั่น
บ่แม่นบ่
คนละโรงงานคนละโรงงาน โอ้ขอยันเงินไปจักตัวเลขน่ะ โอ้ยันแม่นแม่นแม่น นี่บักล่าเพิ่นน่ะ อยู่ใช่ละ โอเค <laughs> ไอ้มาสี่คนน่ะลีนี่ เออบ่แม่นพี่น้องน่าสิแม่นตัวนั่นพุ่นแหละ
บ่แม่นหยังข่อยย้านหมูเลาเน่าว่าบ่ตูนเลย้
โอ บ่ยาวซื้อหมูสดมาให้น้องเพิ่น
เรื่องหมู
ไปเดี๋ยวน้อง
อืม โดย
มีน้องก็พาไปอยู่พี่น้องเลยเนาะ
เจ้าพาไปเบิ่งน้ำกัน จังพ่อแหล้วซะ บ่ยาวยันหมูเน่าว่าซั่นพอด
แม่นี
มันบ่แม่นประเภทอาหารของแห้งเนาะ
แม่น
หมูพี่น้อง แต่ว่าได้ให้น้องเพิ่นเลยแล้วพอได้กินเองนี่แหละ
แม่นบ่ตูนเลย
โอ้ยมันจะมันเน่า
โอ้คิวยาว
อันนี้ก็บ่แม่นอีกนี่
อันนี้ก็บ่แม่นอีก
บ่แม่น
อู้
ผู้ข้างหน้าผู้น้องเพิ่นพาไปเลยผู้ อันนี้ ไปเลี้ยวบ่ได้ยอมปิดเนาะ
เป็นสูตรเนาะ
โอ้สูตรของเพิ่นบ่นี่ โอ้ลืมได้ข่อยว่ะเบิ่งคักแล้ว
บ่บ่เราลืมบ่
แม่น
บ่น่าลืม
บ่น่ะ
น้องเพิ่นนี่ตั้งมายังนี่นะ
จากยันมีเวียกไปอยู่นี่
ตั้ง
ไป
คนคนอยู่ในบ้าน
คนอยู่บ้าน
แอนที่บ้านที่นี่นะ
อยู่บ้านเมื่อกี้แหละพี่น้อง
อยู่บ้านที่นี่แล้วยันเพิ่นไปเวียกเพิ่นเลยเพิ่นบอกเลย
แม่นเพราะว่าน้องเพิ่นเห็นได้เฮาเข้าไปนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง
ไกลเติบอยู่เนาะ
อืมมันสิฮอด ลานคำเวียดเลยตัวนี่
ฮอดบ่
ข้างหน้านั่นเด้น่ะ บ่ได้ไกลปานใดข่อยว่ะ
ถึงว่า
เบิ่งคักแล้ว
เอาไปยังมายังบ่ฮอดกินนี่เลย
เนาะ
มากำรถอยู่นี่
ไปน้องสองสามคนเพิ่นนำหน้าไปก่อนแล้วพี่น้องไงนะทรีทรีไป
สี่เลย
สี่บ่เออสี่ได้เนาะลืม
เออ
ให้มาสี่คน น่ะเจ้าเห็นบ่กังหันน่ะ
ใช่บ่
บ่เห็นบ่
ข้อยยังบ่เห็นอยู่เลย
อ่ามันใกล้ได้ไดบ่ยาวเว้ย
ข้อยยังบ่ได้เคยเห็นกังหันอยู่เซโปนจักเทื่อ
กัง กังหันลม
โอ้ยน้อยขนาดเก็บยังเนาะ
ข่อยไปเห็นแล้วอยู่สัมผัสเพิ่นใกล้ๆแบบ เต็มๆเลยนะอยู่พู เมืองหยังบ่บน
ใน นั่นติ
จนได้จับได้บายจนได้ไปนั่งกินข้าวอยู่เหงามันพุ่นแหละ
เนาะก็ไปน้ำกันนี่แหละวะ
ฮะ ไปคือกันบ่เจ้าก็ได้ เออลืมไปเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> เออจำบ่ได้แล้วค่อยก็ได้ เจ้าเจ้าว่าบ่เคยเห็นกังหันว่าเนาะว่าสิเว้าสู่ฟัง
โมเมนต์ อยู่ที่โปนเนี่ยเขายังบ่เคยเห็น
อ๋อเออ
คือไปน้ำกันอยู่นะคือว่าว่างกันแท้ๆเนาะ
<laughs> เออเห็นอยู่มันมันโอ้พุ่นอะพุ่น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 
อ๋อนี่ดีดีดีเนี่ย
แม่นแล้วนั่น โรงงานเขียวนั่นน่ะอันนี้
นี่บ่
แม่นนี่โรงงานเขียวนี่ใหญ่ๆนี่ นี่แหละน้องตีไปเดียวแมปอยู่นี่
เนี่ยโมเมนต์
นี่คอยว่าคือสิแม่นนี่
อืม
นี่นี่นี่โรงงานนี่
ตัวนี้เนาะ
แม่นแล้วนี่เดียวเลยเด้นี่ อ่าแม่นรถ
ให้อ้ายมันมาแบบว่าสื่อสารกันบ่รู้เรื่องว่าซั่นเอ้า
อันนี้ อืมเพิ่นเว้าเวียดว่าติ
มวยเข้านะ
เออเฮาก็จอดนี่แหละเออเฮาก็ถามเบิ่งเนาะบ่ยาว
เขาบ่เข้า อ่า
อันนี้
มีแต่ว่าป้องตอบคลิปนั้นมันก็ได้
เออโดย
มันเป็นส่วนบุคคลเพิ่น
เอาน้องเพิ่นนั่นแหละ ใช่แม่นบ่ล่ะ
มันอยู่
โรงงานนี่บ่
เออ
เออน้องเพิ่นเฮ็ดนั่นไดชุมน้องสิไปไส
อันอยู่ที่หนึ่ง
อืมอัดฉี่เลย โอ
เพิ่นให้เข้าได้อยู่บ่
้ย
โอ้กันละตะกี้เอ้ยค่อยเอง
บ่ ตะกี้เอ้ยเจ้าเฮ็ดอยู่นี่
โดย
อ่า
เพิ่นเพิ่นให้เข้าได้อยู่บ่
บ่เห็นอันนั้น
เอาเลยถามถามเพิ่นมาเนี่ยก็ได้
เข้าประตู
ถามเพิ่นถามเพิ่น
เราถามถาม
บักหล่าสิไปไสน่ะ
มอเตอร์ไซค์มาอยู่
ไปกินยา
ไปกรีดยางเออผ่านทางนี้ผู้ดี อืมอืมอืมเอาทางน้องเพิ่นพามาหาพี่น้องเลย เนาะก็มีแต่ว่าถามเบิ่งติดต่อเบิ่งบ่ยาว เออว่ารู้จักน้องเพิ่นผู้นี้อยู่บ่
จอดรถ
น้องเพิ่นสะดวกอยู่บ่หั่นน่ะ
เบิ่ง เอาเบิ่งก่อน
เนาะ เอาสาเดียวทั้งบ่าวเข้าไปถามกูเด้อล่ะเด้อขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆคนน้องเพิ่นผ่านมาผู้ดี
เอกสาร แบบว่า ขโมยสวีอยู่เนาะพี่น้อง
นะ
อ่า
บ่เรื่องประกัน ห่วย
ใช้คนเหรอบักล่ะ
เพิ่นอยู่ไสล่ะ ประตูทางเข้า น้องเพิ่นน่ะเฮ็ดอยู่นี้พี่น้อง เนาะ โรงงานนี่แหละ อยู่ในน่ะ โอ้ เป็นโรงงาน เวียดว่าซั่น
งานตัวนั้น
ตัวไหนเห็นบ่ล่ะ
เออ
อ๋อ ตัวในผมเบิ่งประตูที่ซูมให้พุ่นแหละพี่น้อง เห็นบ่อยู่ในพุ่นโอ้
อะไรไอ้เนี่ยมันไม่เอาเดี๋ยว
เฮ็ดได้บาทนี่
ผ่านนิดหน่อย
รอจังหน่อยเนาะ นี่น่ะมาแล้วบ่ยาว
สบายดีอันมาไป
เพิ่น <laughs>
โอเคก็ล่ะขอบใจหลาย
นะ ขอบใจขอบใจยันเจ้าภาพไปกรีดยางเนาะขอบใจเด้อ
อ่า
โอ้ย
เอาล่ะเอา พากันไปซื้อขนมกินไปเอา
เออเอาแบ่งกันเด้อ
ไม่ถึงโมเห็นเลยพี่น้องเลยเพื่อนก่อน
อืมแม่นแม่นโดยคือกันคือกันเบิ่งเด้อขี่รถขี่ร่างค่อยไปค่อยมา
เอาปันกันเด้อ
โดยโดยระวังได้รถลายซับเนาะ พอดีทั้งว่ายาวเพิ่นพี่น้องคือว่านั่นแหละเนาะแต่ว่าสิมอบเครื่องมอบของให้แต่ว่า
ทางนี่ขอยเบิ่งบ่แม่นทางรถเขา
ฮะ
มันอาจจะมีอีกทางหนึ่งเขา
ทาง ทางยังซะ
มันมันมันผมบอกว่ามันเป็นทางมันทางเที่ยวตลอดนะ
อืม
นี่นะ จะลองดึงรถประตูดึงห้องบอก
โอ้ยมันระบบไฟฟ้าป่ะจังนี่
เห็นบ่
ระบบไฟฟ้าได้บ่ได้ เนาะ
เลยสบายดี
สำบายดีไอ้สำบายดี
อันถ้าถามนี่อันว่า
ในชั่วมาบายตั้งไหนมาบายอ่ะ
น้องเขา
มาบายอ่ะ
เออ
ทำไมมาบาย
ไม่ไปตัวเต้
อยู่ไหนบ่
ดีบายบ่
แม่น
มาอยู่ไหนบ่
โดย
บอกมาหาเขาเนี่ย
หน่อยหนึงขอเวลาแน่ว่านี่นี่
ขอเวลาหน่อยนึงบอกมาหาเขาเนี่ย
ได้อยู่บ่
เลยเลยขอบใจละลาย
โอ้รอได้เจ้านี่เออทรงผมเท่ดี
อาย
อ่าบ่เฮาอ้ายเจ้าบ่ล่ะ
อาย
อ๋อ
เอ อจังพอแล้วซะ หาอะไรคงคงสิสิพอคุยกันได้อยู่ดอกเนาะ
ไปเด้อ
เออโดยโดยค่อยไปเด้อล่ะเด้อโอ้ยอัดชีผู้
เอ้ยมาแล้วลูก
ค่อยไปค่อยมา
น้องบาย
เออใช้แม่นบ่
นั่นผู้ใหญ่นั่น
ฮะ
พุ่นไป
โอเคโอเค มาและบาทนี่พี่น้องเอ้ยผู้เบิ่งบ่ตูนชูให้เบิ่งก่อนจังหน่อยเด้อ พุ่นแหละผู้ผู้ อยากอายแน่ทางนั้นก็ได้หมู่เพิ่นได้น่ะเนาะเฮ็ดงานนำกันน่ะ
อายเด้ แม่นอยากอาย
อืมน้องเพิ่นคนขี้อายนะพี่น้อง
แม่น
หลานของน้องแซ่ ซึ่งบ่ตูนก็พ่อมื้อนั้นก็ จังว่าผู้ดีบ่ยาวเว้ย น้องเพิ่นมาน่ะโอ้เพิ่นแนะนำว่าเออนี่นกกกว่าซั่น
อื
อืม
ม
โอ้มาเลย เบิ่งเด้อเดี๋ยวล้มเบิ่งก่อนว่า
มันไปได้อยู่บ่เนาะ
แม่นเพิ่นสิพอมีเวลาออกไปรับเครื่องรับของนำเฮาอยู่บ่หรือ เพิ่นบ่สะดวกหรือจังใดเดี๋ยวถามเบิ่งก่อนที่มาที่ไปเพิ่นพี่น้อง ค่ำหรือว่าเพิ่นท่าเลิกห้าโมงบ่หรือจังใดเนาะ อ่ามาไว้ล่ะ
มาไว้ล่ะมาไว้มาไว้
อ่าเดี๋ยวมันสิค่ำแล้วนี่ นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
แหน่จำลำแล้วเลย
แม่น มาล่ะมามาพี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออ
จนแดดจนดำแล้วกันพี่น้องเนาะ
อืมมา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  มาพี่บ่ยาว
เฮ้ยนำวัดมือวัดเบ้นพี่น้องเลยนำเรา
แม่น เนาะ
เฮ็ดได้แต่มันจำเป็นเนาะ
เออมามานั่งอยู่ห่มนี่มานั่งคุยกันก่อนเอาสำบายดีล่ะสำบายดี
สบายดีล่ะ จนแดดจังเนาะ
เออเอานั่งลงนี่ก่อนก็ได้ไหมนั่งคุยกันก่อนจังหน่อย
อืม
ถามเมืองน้องเพิ่นบัดนี่เนาะ เอาขอบใจทั้งอ้ายได้หลายเนาะ
ใช่ได้
มื้อแรงมื้อแรง อ่าโอเคบาดนี้มานั่งถามกันจังหน่อยอันอ่าทั้งอีล่าอันนี้คือน้องวายเนาะอ่าเป็น ลานของชาวแซ่พี่น้องทั้งอีหล่านี่บ่หม่องเฮ็ดงานน่ะอ๋อเจ้าเลิกงานจังโมงล่ะ
สี่โมง
สี่โมง
ประมาณสี่โมงห้าโมงแหละ
ประมาณสี่โมงห้าโมงเอ่อบัดนี้ไอ้ถามในอันอ่าน้องมันมาพักอยู่ในโรงงานนี่เลยบ่
โดย
อ๋อบ่ได้กลับเมื่อ
บ่กลับ
เพิ่นให้พักอยู่นี่อ๋อและบัดนี้อ่าทางชายอ้ายนี่ทางบ่าวยาวเพิ่นมีเครื่องมีของเตรียมสิมามอบให้เจ้าและบัดนี้ทางอ้ายสิถามว่าทางอ้ายขอเวลาให้น้องออกเมื่อน้ำอ้ายไปรับเอาเครื่องอยู่เฮือนนี่ได้บ่
โดย
เพิ่นบ่ว่าได้ใดบ่
เพิ่นบ่ว่า
ทั้ง ทั้งหัวหน้าทั้งเจ้าทั้งเฒ่าแก่เพิ่นบ่เว้าบ่ได้อยู่เนาะเอ่อใครอยู่เข้ามาได้กินข้าวกินน้ำเลยล่ะ
กินแล้ว
กินแล้วอันเฮ็ดมันหม่องเจ้าเฮ็ดงานนี่มันมันเป็นโรงงานหยังอันนี้
งานเป่า
โรงงานเป่าหรือกระสอบนี่บ่
โดย
งานเป๋า
อ๋ออ่าอ่าอ่าอันนั้นนี่ก็คือหมู่เฮ็ดงานนำกัน
โดย
อืมเพราะว่าทั้งอ้ายเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่อ่าพ่อกับแม่เจ้าน่ะบ่อยู่อยู่แต่น้องเจ้า
พ่อแม่ก็ได้เฮ็ดเวียก
ฮะ
เฮ็ดเวียก
แม่นอืมเฮ็ดเวียกว่าซั่นเห็นถามว่าไปปลูกมันบ่แม่นบ่บ่แม่นไปเฮ็ดเวียกรับจ้าง
เออ
อ๋อ
รับจ้างเฮ็ดมัน
ปะน้องไว้สองเดือนน้ำน้องเพิ่นก็กุ้มเก่งเนาะ
อ๋อโธ่
เออต่างคนต่างหาเงินพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื อๆๆๆ
แต่กระบะกระเบาะเรา
โพดเนาะ <sighs> นี่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าออกออกไปนี่แล้วก็อ่ากลับมาอีกบ่หรือว่าตื่นมามื้อใหม่ก่อนจังมาเฮ็ดเวียก
มาอีก
กลับมานอนอยู่พี่เด้อ
กลับมานอนพี่คือเก่าอืมเพราะว่ามาพักอยู่โรงงานนี่เลยพี่น้องเนาะเจ้ากลับเมื่อบ้านเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าแนวใด
เมื่อออกและเดือนนั้น
ฮะ
สิออกและเดือน
เอ้า
เดือนเอ้าแนวใดจังหวะนั้นน่ะ
เงินบ่ได้สูง
เงินเดือนเพิ่นให้เดือนเท่าใดล่ะ
มือแปดสิบ
มือแปดสิบพันแล้วบ่ตูน
มื้อแปดสิบพันหนึ่งข้าวน้ำกินอยู่น้ำเพิ่นบ่
บ่กินข้าวเอง
กินข้าวเอง
น้ำก็ซื้อเอง
น้ำซื้อเองข้าวซื้อเองให้มื้อหนึ่งแปดสิบพันโอ้อยู่จำได้บ่ยาว มวยตั้งเว้าได้พี่น้องเลย เพอช่องถ้วยก็ยัง แทบสิบ่นั่นซ้ำกับคือทางเฮาเนาะ
บ่ได้
อ้าว ป้าโต
ถ้วยห้าสิบพัน
ข้างในดีบาดนี่ น้องเฮ็ดอยู่นี่ได้ได้ได้จักเดือนนั่นล่ะ
ทิศหนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึง เอ่อครบแล้วบ่อาทิตย์ ครบแล้ว เจ้าสิออกเลย
สิออกเลยแล้วเดือนนี้
เบิดเดือนนี้ก็สิออกแล้วเอ่อเพิ่นให้ถือโพดเนาะ มื้อแปดสิบพัน ข้าวน้ำ อยู่นะครับเบิดทุกอย่าง อย่าบอกได้ว่าค่าน้ำค่าไฟก็เสียนะ บ่บ่
บ่ได้เสีย
แต่ อ๋อ
เสียแต่น้ำนั่นแหละ
เสียแต่น้ำ ไฟนี่บ่ได้เสียบ่ เพราะเพิ่นน้ำพื้นไฟใช้นี่มันมันบ่ได้เสียมันอยู่นำเขาแต่ว่า อ่า น้ำกินเนาะ น้ำกินแล้วก็
เขา
เขาอ่าตัวนี้แม่นอยู่นำเฮาเบิดตัวนี้ เชื่อง่ายๆหม่องพักน้ำใช้พื้นไฟใช้นี่แม่นอยู่นำเขา เพิ่นได้ให้อ่ามื้อหนึ่งแปดสิบพัน อันนี้เป็นเป็นของเวียดเด้อเนาะ
อืม
อืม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  เอากลับมาพบมาเจอระบาดนี่พี่น้องเลยสรุปแล้วไล่เนาะล่ะเนาะออกไล่เนาะเพิ่นบ่มีปัญหาแม่นบ่ ต้องถามก่อนได้พี่น้องเพราะว่าตั้งเทื่อ เพิ่นบ่รับอนุญาตบ่ให้ออกนี่ก็เดี๋ยวมันสิมีปัญหากับทางน้องหั้นนะเดี๋ยวเพิ่นสิให้น้องก็ต้องถามก่อนเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ออกได้อ่าโอเคอนุญาตก็ ทางง่ายก็สิพาเมื่อขอตัวเมื่อ แต่เมื่อรับเครื่องรับของหั้นนะเพราะว่ามันบ่มีผู้ใด พ่อแม่เจ้าก็บ่อยู่อยู่แต่น้องเจ้า หั้นนะมันโดดยากยากแน่หน่อยนึง ก็มันนี่ ไปซะละบ่ว่าลายยายห้างบัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางบัดนี้อ่ามือเฮือนเนาะบ่ได้เอาเครื่องเอาของบ่ บ่เอา
มันกี่คำ
เออเดี๋ยวมันจะค่ำสิมืดพี่น้องเอ้ยไปมีแต่ว่าบอกหมู่นี่นะ
บอกลูกก่อนดู
อืม
เนี่ยเจอป้าไปกัน
เนาะ อยากอายกล้องบ่ล่ะอายหยังมันบ่ตอดอยู่หัวเฮาหรอกนะ เออเออ ไปไปสันบาทนี่
น่า
พื้นที่ได้อยู่บ่
อยู่บ่ได้แล้ว
พื้นที่บ่ได้
เต็มเบิดเลย
มีแต่เครื่องพี่น้องเลยเนาะ
เวลานั่งหลังนี่ป่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อืม ก็บ่ได้ไกลไปเลยเนาะ
ไม่ได้ไกลปานใด
เออเออเออ อ่ะโอเคสันพี่น้องเอ้ยเพื่อป้องกันเสียเวลาแม่นมันจังบ่ยืดบ่ยาวเนาะก็สิพาน้องเพิ่นเมื่อก่อนบานนี่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
พอพื้นที่มันเต็มแห้งเพื่อไงเนาะ
ขอบอกขอบใจอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ตูนก็จะได้ขอจบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพาทั้งน้องเพิ่นเมื่อเอาเครื่องเอาของแล้วก็ มาส่งน้องเพิ่นนะเนาะเอาขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแฮงพบเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปพี่น้องเมื่อเจอกันอยู่พุ่นแหละเพื่อนชาติลั่นเพื่อนน้องเพิ่นเนาะ